บัดนี้เป็นครั้งที่ สามสิบเอ็ด ตรงกับวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้า พิชยพร ทัศนประพันธ์ ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สมเด็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้ามีเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. บทสวดมหาสมัยสูตร <coughs> Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, อุปาสังกมิตวา ภควันโตปัสสันติเกปัจเจกกถาภาเสยยามติ อะถโขตาเทวตาเสยยาถาปิมาละ นามาภรวาปุริโสสัมมชิตังวาพาหังสัมปาสาเลยยะปสาริตังวาพาหังสัมมิเชยะเอวะเมวะสุทวาเสสุ เทเวสุอันตรหิตาภควันโตปุระโตปาตุระหังสุอะถโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอะหังสุ เอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควันโตสันติเกมังคาถาภาสิ มหาสมัยโยปวานะสมิงเทวกายาสมาคตาคาตัมหะอิมังธรรมสมยังทักตาเยวะ อปาราชิตาสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควันโตสันสันติเกมังคาถาอภาสิตตละภิกขโวสมาทหังสุ จิตตังอัตโนอุชุมะกังสุ สารถีวะเนตานิคะเหตวาอินทริยานิลักขันติปทิตาติ อะระโข อปราเทวตาภควันโตสันติเกมังคาถาอภาสิเฉตวาขีลังเฉตวาปริคังอินทขีลังโอหจามะเมชาเตจารันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสุนาคาติอะระโขอปราเทวตาภควันโตสันติเกมังคาถาอภาสิเยเกจิพุทธังสารนังคตาเส นาเตคามิสันติปายภูมิงปหายามานุสังเทหังเทวกายัง ปาริปูเรนสันติติอัฏฐโขภควาปิโกมันเตสิเยภุเยนะภิกขเวทัสสะสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติทิตาโหนติตถาคตังทัสนายภิกขุสังฆจาเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตามัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยะถาปิไมหังเอตะละหิเยปิเตภิกขเวอเหภาวิสันติ อนาคตามัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติทิตาภาวิสันติเสยยะถาปิไมหังเอตะละหิ อาจิกิสามิภิกขเวเทวากายานังนามานิ กิตตยิสามิภิกขเวเทวากายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวากายานังนามานิตังสุนาทาสาธุกังมานะสิกโรทาภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควันโตปัจจโสสุงภควะเอตทโวจะ สิโลกามนุษย์กาสามิยถาภูมิมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคัมพลังปหิตตา สมาหิตาปูถุสีหาวาสาลีนาโลมหังสาพิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุทาวิมปัสสันม นัมมะ นาวิลาพินโยปัจจสเตยตวาวะเนกปิลวัทเวอตะโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายา อภิกันตาเตวิชานาถาภิกโวเตจะอัตปมะกะรุงสุตวาพุทธศาสนัง เตสัมปาตุระหูยานังอมนุสานาทัสนังอเปเกน สตะมัทธขุงสหัสสัง อัฏฐสันตลิง สตังเอเกสหัสสานัง อมนุสสานะมัทธสุ อเปเก อเปเกนันตมัทธขุงทิสาสัพพาพุทธาอหุง ตัจจะตะสัพพังอภิญญายาวะวักขิตวานาจักขุมาตโตมันตยิ สัทธาสาวเกสัสเนระเตเทวากายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกโว เยโวหังกิตตายิสามิกิลาหิอนุปุปโส สัตตสหสาวายขะกุมภุมมากาปิลวัทวา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานา อภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังชาสหสาเหมวตายะขานานาตะวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทามานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคิลาติสาสา ยะขานานาตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานา อภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสรัสสหสายะขานานาตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโต วันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัจจสตายะขานานาตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทามานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโรราชาไคโก เวปุลสานิเวสนังพิญโยนังสตสาสังยะขานังปยีรุปาสติ กุมพิโรราชาไคโก โสปาคาสมิติงวนังปุริมัจจทิสังราชตะรัตโถ ปุริมัจจทิสังราชาทตะรัตโถปสาสติ คันทัพพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุตตาปิตัสสะภาโว อินทามานามหัพพลายทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานา อภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังทักขิณจทิสังราชาวิรุณโหตัปปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุตตาปิสัสสะภาโว อินทามานามหัพพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมจทิสังราชาวิรูปักโขตปสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิสัสสะภาโว อินทามานามหพลายจิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานา อาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังอุตตารจทิสัง ราชากุเวโรตัปสาสตินะยะขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโว อินทามานามหพลายจิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานา อาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังปุริมัตทิสังทตารัตโถทักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตารโลเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทันทัลละมานาอัฏฐังสุวเนกาปิลวัทเว เตสังมายาวิโนทาสาอาโควจนิกาสะทา มายากุเทนยุ กุ เตนทุเวเตนทุ วิภูจะวิภูโตสหจันทโนกามาเสโถจะกินนุมันทุนิมันทุจะปะนาโทปะมาโยจะเวเทวสุโตจะมาตลิจินตเสโนจะคันทัพโพนโรราชาชโนสโภ อาคูปัจจสิโขเจวะติมพโรสริยวัชสาเอเตจันเยจราชา โนคันทัคันทัพพาสหาราชุภิโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอาทาคูนภาษานาคาเวสาราสหัตตชกากามาลสัตตลาอาคูปายาคาสหายาติภิยามุนาทัตตลถาจะอาคูนาคายาสัสสิโนเอรวันโนมหานาโคสุปาคาสมิติงวนังเยนาคาราเชสหสาหารันติทิพาทิชาปักกิวิสุทธับจักคู เวหายสาเตวนามัชฌปตาจิตตาสุปันนายติเตสานามัง อภยันตทานาคาราชนมาสิสุปันนโต เขมากาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวายันตา นาคาสุปันนาสารนมกังสุพุทธังชิตาวชิระหะเถนะสมุทังสุรสิตาภาตโล วาสาวเสเตอิทิมันโต ยาสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาสุราธานเวคสาเวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนมุจีสหสัจจันจะปริปุตตานังสัพเพเวโรจนมกาสันนายหิตวาพลิงเสนังลาหุพัทามุปาคมุงสามโยธานิพันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจยสัสสาสหะเมตตากรุกะ เมตตากรุณากายิกาอาโคเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสสิโนโมทามานาอาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสารีจะอสมาจะทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทามาคูปุรคิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตานาคติยานิปุรคิตวาอาคูมันทวลหกาวาสุนังวาสโวเสโถสโกปะคะปุรินโททัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิจิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทามานา อาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังอาทาโคสะภูเทวะชลามกิสิขาริวาลินทกาจโรชาจะอุมมาปุพพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุริยรุจิราอาคูอาคูวาสาวเนสิโนทัสเสเตทัสทากายาสพเพนานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานามนุสามนุสุตมากิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาทาคูหรโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทามานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังสุกากรุมหาอรุณา อาคูเวคณสะสหโอทาตะไคหะปาโมขาอาคูเทวาวิจักขณาสมามัตตาหาลัคาจามิสกกาจยสัสสิโนทานยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติทัสเสเตทัสทากายาส สัพเพนานาตวันนิโนอิจิมันโตชุจิมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากัทกาจยสัสสิโนสัพพิตกาลามาเสถาโชติมานาจะอาสวา นิมมานารติ รติโน อาคุอาทาคุปะระนิมมิตา ทัสเสเตทัสธากายาสัพเพนานาตวานิโน อิทิมันโตจุจิมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง สันเหเตเทวานิกายาสัพเพนานาตวันนิโนนามันเยวะอาขาชุงเยจันเยสสิสาสหะปวุฒาชาติมัคขีลังโอคาติน นามนาสวังทักเขโมคตลังนาคังจันทวาสิตาติตัง สุพมมาปรมาโตจะปุตตาจิมโตสหสันนังกุมาโลติโสจะสปปะคาสมิติงวนังสหัสสะพมมะโลกานัง มหาพมมาพิธิตติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโน ยสัสสิโสทัสเสทาอิสลาคูปัจเจกวสะ วัติโนเตสัญจมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพภิกันเตสินเทเทเวสัพพัมมะเก มาลาเสนาภิกามิปัสสะกันหัสสมัทิยัง เอทาคันหาทาพันธทาราเคนะพันธมัทุโวสมันตาปริวาเรทะมาโวมุจิถาโกจินังอิติตถามหาเสโน กันหาเสนาเปสยีปานินาตะละมาหัจจสะรังกตวานะเพระวังยถาปวุสโกเมโคสถานยันโต สวิชุโกตถาโสปัจจุทาวัตติสังกุโทอัสยังวเส ตัจจะสัพพังอภิญญายาวะวัคขิตวานาจักขุมาตโตมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนรเต มาลาเสนาภิกันตาเตวิชานาทาภิกขโว เตจะอัตตปะมะกะรุงสุตวาพุทธศาสนังวีตาลาเคหิปกามุงเนสังโลมัมปีชยุสัพเพวิชิตาสังฆามาพยาติจายาสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสวกาเตชเนสุตติ บทสวดจุลชัยปกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยะธัมมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวานารยปาราเมสุลาสิทธิพมมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสะพมะ ชัยยะประสิทธิภวันตุเตชัยยะชัยยะธารณีธารณีอุทธิอุทธีนรธินาทีชัยยะชัยยะคาคนละตนละนิสัยนิรันไสเสนนามารุราชาพลนรชีชัยยะชัยยะคัมภีระสมพีนาเคนทาราคีปีศาจภูตะกาลีชัยยะชัยยะทุนนิมิตะโครคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาธานะมุขชาชัยยะชัยยะวรุณมุขสัตตาชัยยะชัยยะจำปาทินาคกุลคันทกะชัยยะชัยยะ คนชะคนนตุรงสุกะละภุชงสีหพยคัตถิปา ชัยยะชัยยะวรุณมุขยาตาชิตะชิตะเสนารีปุณณสุทธินรดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธรณีตะเลสทาสุชัยยะชัยยะชัยยะธรณีสัตตินทัสทา ชัยยะชัยยะมังกลาลัญญาภาวะเขชัยยะชัยยะวรุณนายะเขชัยยะชัยยะลักขเสสุรภูชเตชา ชยชยพรหมเมนะทัคคณาชยชยราชาธิราชชัยชยชยปัทวิงสัพพังชยชยอหันตาปัจเจกพุทธสาวังชยชยมเหสุโลหโลหรินเทวาชยชยภุมาสุรักโขชยชยนาโควิรุณหโกวิรูปักโขจันทิมารวิอินโทจะเทเวนะเตโยจักกุเวโรวรุโนปิจะอคิวายโยจะปาชุนโนกุมาโรทัตตรัตโก อัฏฐารสะมหาเทวาสิทธิพตาปัสสะอาทโย อิสิโนสาวกาสัพพาชยราโมภวันตุเตชยธโมจะสักโคจะทัสสะปาโรจะชยกังเอเตนะชยเตเชนะชยโสถิภวันตุเต เอเตนะพุทธเตเชนะโหนตุเตชยมังคลังชยโยปิพุทธสัสสิริมะโตอายังมาลสัจจปาปิมะโตปราชโย อุดโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาพมมาคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสัสสิริมะโตอายังมาลสัจจปาปิมะโตปราชโย อุดโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาอินทาคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสัสสิริมะโตอายังมาลสัจจปาปิมะโตปราชโยอุดโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสัสสิริมะโตอายังมาลสัจจปาปิมะโตปราชโยอุดโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตา ชัยยตถาสุปันนาคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสัสสิริมะโตอายังมาลสัจจปาปิมะโตปราชโยอุดโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถา นาคคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสัสสิริมะโตอายังมาลสัจจปาปิมะโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปะโมทิตาชยตถาสัพพัมมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลสังยานังนันทิวัฒโน นันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลปาราชิตะปาลังเกสีสีปัทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคปะโตปะโมทติสุนัขขันตังสุมังคลังสุปปภาตังสุหุติตัง สุขโนสุโมโต จะสุยิถังพมมาจาริสุปาทักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปะทักขินังปะทักขินังมโนกัมมังปานิธิเตปะทักขินาปะทักขินานิกตวานรพันตเถปะทักขิเนเตอัฏฐารธาสุกิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุกิตาโหนทัสหะสัพเพหิยาติภิสุนันตุโพนโตเยเทวาสมิงฐานเนอธิคตาทิคายุกาสัทธาโหนตุสุกิตาโหนตุสัพพทา รักขันตุสัพพะสัตตานังรักขันตุชินะสาสนังยากาจิปัฒนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรถายุตตกาเลปวสันตุวสังวัสสะละหะ วัสลาหกา โลคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุ ยะถาละหัง บทสวดธัมมนิยามสุตตัง เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควาวสาวัตถิยัง วิหารติเช เชตะวะเนกะนา กะปิณฑิกัสสะอาราเม ตตะระโข ภควาภิกขุ อามันเตสิ ภิกขโวติ ภะทันเตติ เตภิกขุภควันโตปัจจโสสุง ภควาเอตทโวจะ อุปปทาวาภิกขเวตถาคตานังอุปทา นุปปทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธัมมาทิตตาธัมมานิยามตาสัพเพสังขารานิจติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาจิกขติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภาชติอุตานิกโรติสัพเพสังขารานิจติ อุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธัมมาทิตตาธัมมานิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติ อภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิกติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภาชติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังทิตาวาสา ธัม ธาตุธัมมาทิตตาธัมมานิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิ สัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาชิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภาชติอุตนิกโรติ สัพเพธัมมานัตตาติ อิทัมโวจะภควาอัตต มนาเตภิกขุภควันโตปหาสีตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตัง นานวาคะเมยยะ นะปฏิกังเข อนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยะทะทีตัมปะหินันตัง อปัตตัญจะ อนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปปันนัจจะโย ธัมมัง ตถาตถาวิปัสสติ อสังหิรัง อสังกุปปัง ตังวิถาอนุภโรเหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆ อย่างแจ่มแจ้ง ไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเฉวะกิจจะมาตัปปังโก ชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังคารันเตนะมเหเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิง อโหรัตตมตันทิตัง ตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตจิกขเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่อย่างเช่นอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าอยู่ ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจเจปัจจเวกขณะ สัพเพสังขารานิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรม นามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมานัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเรา ว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อาวสังมายามริตัพพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิย ตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยง วตะควรที่จะสังเวชอะยังกายโยอจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาน อาเปตะวิญญาณครั้นปราศจากวิญญาณ ฉุโทอันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติจักนอนทับปฐวีซึ่งแผ่นดิน กาลิงครังอิวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถังหาประโยชน์มิได้ อนิจจาวตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปทะวยธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปอุปัชชิตวานิรุญชันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสโม สุโขความเข้าไปสงบระงับสังขาร สังขารทั้งหลาย เป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มะริงสุจามริสเล ที่ตายแล้วและกำลังจะตายตถเถวหัง มาริสามิแล้วก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอถาสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิจจิยังกิจจิกุสลังกัมมังสัพเพหิพะเตหิกตังปุญญังโน อนุโมทันตุสุนันตุโพนโตเยเทวะอสมิงฐาเน อาทิคตาธิกายุกาสัทธาโหนตุ สุกิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุมาตาปิตาสุกิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพยาติกาสุกิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพยอายาติกาสุกิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพปิสาสัพเพยขาสัพเพเปตาสุกิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพจาริยุปัชชยา สุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพนขัตติยาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพสามตินังสามิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโม โพธิสัตโตคันติมายาอิติภควานะโมโพธิสัตโตคันติมายาอิติภควานะโมโพธิสัตโตคันติมายาอิติภควา ปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ถูเปคะเลโพธิต โพธิคะเลตหิงตหิงตาธัมมทาเนนะ ภวันตุปูชิตาโสถิงกโรนะเตทะวิหามันเดเลเถราจมัชฌานวกาจัพพิกโวสารามิกาธนปฏิอุปาสกาคามาจเทสานิคมาจิอิสราสัปปานาภูตาสุขิตาภวันตุเตสลาพุจหาเยปิจะอัฏฐสัพพวาสังเสทธาตาอัทโวปปาติกานิยานิกังธรรมวรังปกิจจเตสัพเพปิทุกขสักกโลนตุสังขยังทาตุจีรังสตังธัมโม ธัมมัทลาจะปุคลาสังโฆโหนตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรักขตุสสัทธัมโมสัพเพปิธัมมาจาริโนวุติงสปาปุเนยามะธัมเมอริยวัเวทิเตปัสสนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวชฉันโตกาเลเทโวปวสันตุวุฒิภวยะสัตตานังสมิทังเนตุเมธนิงมาตาปิตาจะอัตลาชานิจังรักขันติ ปุนตะกังเอวังธัมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา เทวตาวิโยชนะคถาทุกขปัตตาจะนิททุขาปยปัตตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกา หนตุสัพเพปิปานิโนเอนตาวตาจะอัมเหหิสัพพตังปุญญาสัพพทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัพปสิทธิริยาทานังทัทันตุสา ทัทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุ คาฉันตุเทวตาคตา สุมังคลคาถาโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพ ธัมมานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกนะจะยังพลันพลังอาหันตานะจัตเตเชนะละขังพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกนะจะยัง อรหันตานะจัตเตเชนะละขังพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกนะจะยังพลังอรหันตานะจัตเตเชนะละขังพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกนะจะยัง อรหันตานะจัตเตเชนะละขังพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกนะจะยังอรหันตานะจัตเตเชนะละขังพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกนะจะยัง อรหันตานะจัตเตเชนะละขังพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกนะจะยังอรหันตานะจัตเตเชนะละขังพันธามิสัพโส สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกนะจะยังอรหันตานะจัตเตเชนะละขังพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกนะจะยังอรหันตานะจัตเตเชนะละขังพันธามิสัพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ